เดี๋ยวเราอ่านโจทย์กันก่อนเนาะข้อ71เขาบอกว่าในการดัดลวดที่ยาวก็มีลวดเส้นหนึ่งนะครับยาว14หน่วย นะฮะ ลวดเส้นหนึ่งยาว14หน่วย ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าโอเคก็คือดัดออกมาเป็น4ท่อนให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมีเส้นทแยงมุมสั้นกว่า5เห็นคำว่าสั้นกว่าไหม สั้นกว่าคือเครื่องหมายอะไร
น้อยกว่า
น้อยกว่านะ น้อยกว่า5นะครับ ถ้า ให้เดี๋ยวพี่เขียนก่อนเส้นทแยงมุมนะ น้อยกว่า5นะครับพี่เขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะ ถ้าให้ x เนี่ยแทนความยาวของด้านที่สั้นกว่า ของรูปสี่เหลี่ยมดังกล่าวแล้วเนี่ยค่าของ x จากลวด14หน่วยนำมาดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีค่าเท่าใดคือให้หาค่า x นั่นเอง ทำไงดี อ่านโจทย์แค่นี้แล้ว นึกออกไหมว่าทำยังไง
ก็ต้อง ก็ต้องอ่า ก็ต้องแทน ก็คือแบบ x
อ่ะ
x แทนความยาวของงานที่สั้นกว่า
ใช่ อ่ะฟังพี่นะ นักเรียนส่วนใหญ่อะน้องๆส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเจอโจทย์อย่างเงี้ยชอบที่จะแบบคิดในใจ ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> คือเขาอาจจะคิดว่าแบบการวาดรูปหรือว่าการตีความแปลไทยเป็นไทยอะไรเงี้ย มันเสียเวลา นะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะถ้าเราวาดรูปบ่อยๆเราวาดเร็วหรือว่าเราแบบแปลเก่งๆนะฮะคือเราทำโจทย์บ่อยๆอ่ะมีทักษะนะครับมันใช้เวลานิดเดียว นะฮะซึ่งการคิดในใจมันคิดยากกว่าเยอะเลยนะครับ ไอ้พวกนี้น้องจะคิดในใจได้น้องต้องแบบมีเหมือนมีแผ่นกระดาษอยู่ในหัวสมอง บางทีต้องเห็นเป็นภาพสามมิติ ซึ่งก็ต้องใช้ทักษะประมาณนึงนะ ไม่แนะนำให้ทำในเบื้องต้นนะครับ เพราะนั้นแนะนำให้วาดรูปครับสำหรับข้อนี้มา เราก็วาดรูปเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้า อ่ะผืนผ้ายัง
นะฮะ
แล้วก็ x แทนไหนนะ ความยาวของด้านที่สั้นกว่าโอเคตรงนี้คือ x นะครับ ทั้งหมดมัน14เนี่ย ทั้งหมดมัน14ถ้ามันเอาไปแล้ว x ด้านยาวยาวเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดมัน14มันเอาไปแล้ว 2x ด้านยาวยาวเท่าไหร่ครับ
14 ลบ 2 x กำลังสอง
เก่งมากฮะซึ่งก็คือ
ก็คือ7 ลบ 2 x
7ลบ x ถูกป่ะเพราะว่ามันต้องตัด2ตัวถูกไหม โอเคไหม เห็นไหม ทีนี้โจทย์ถามอะไรอีกโจทย์บอกว่าเส้นทแยงมุมเนี่ยสั้นกว่า5ครับมา เส้นทแยงมุมคือเส้นนี้ เส้นทแยงมุมคือเส้นนี้ นะฮะสั้นกว่า5การที่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแปลว่าตรงนี้ตั้งฉากแง่ๆโอเคไหม เพราะนั้นตีความคำว่าเส้นทแยงมุมสั้นกว่า5ให้พี่หน่อยครับมันคืออะไรครับรูปนี้
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมมุมฉากถูกป่ะใช้อะไรดีที่เราเรียนมาตอนม.ต้น
พีทาโกรัส
พีทาโกรัสได้เลยมาพูดมาเดี๋ยวพี่เขียนให้
7 ลบ x กำลังสอง บวกกับ x กำลังสอง
ต้องเป็นยังไงกว่า5
ลบ
ดูข้างบนดูข้างบน
น้อยกว่า5
เก่งมาก เก็ตอย่างนี่คือวิธีทำ นะครับนี่คือวิธีทำ คือแปลไทยเป็นไทยก่อนแปลภาษาคณิตศาสตร์เป็นภาษาคนก่อน วาดรูปจากข้อมูลที่เขามีมาให้ นะฮะ แล้วใช้ความรู้ที่เรามีอาจจะพีทาโกรัสอาจจะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปสามเหลี่ยมหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วพยายามหาประโยคให้เจอหรือว่าสมการให้เจอ ซึ่งสมการเราเจอตั้งแต่แรกแล้วสีม่วงเห็นเปล่าเส้นทแยงมุมน้อยกว่า5เห็นไหม เราก็เอามาแทนได้เลยนะครับมาคิดเลขกัน ยกกำลังสองอันนี้ก็ใช้กำลังสองสมบูรณ์คล่องยังอ่ะพูดมา
กำลังสองสมบูรณ์ครับ
หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองว่ามาเลย
7 กำลังสอง
49อ่ะแล้วไงต่อ
ลบ สอง ลบ 14x
14x ถูกต้องสุดท้าย
บวก x กำลังสอง
ดีมากแล้วก็บวกด้วย x กำลังสอง น้อยกว่า5โอเคไหม นะฮะ เสร็จแล้วไงต่อ เสร็จแล้วก็คิดเลขเนาะ
หาข้างห้าทำไม
ดีคิดเลขอ่ะมากลายเป็นเท่าไหร่วะ 2x กำลัง2ลบ 14x แล้วก็พวกตัวเลขนะบวก44โอเคไหมน้อยกว่า0อ่ะท้ายสุดทำไงฮะ
แบ่งวงเล็บ
แบ่งวงเล็บแต่ก่อนแบ่งเห็นไหมว่าอะไรตัดได้
สอง
เป็น x กำลัง2ลบ 7x บวก22น้อยกว่า0มาฮะแบ่งวงเล็บ
มันตกของ
ตกขอบใช่ไหม พี่เอาโจทย์ออกไปเลยแล้วกันนะ โอเคเนาะ หน้าย้ายอย่างนี้ อ่ะมา แล้วก็ แบ่งวงเล็บนะมา ต้องลบทั้งคู่แน่ๆถูกปะ อ่ะเท่าไหร่ดี
อืม
อะไรเอ่ยคูณกันได้22ผลรวมได้7
เอ่อ อืม
ทดข้างๆก็ได้นะ22ก็คือ2กับ11เลยเหรออุ้ยหรือจะไม่มี <laughs> ใช่ไหม เหมือนจะไม่มี ป่ะถ้าไม่มีอย่างนี้ทำยังไงฮะถ้าไม่มีอย่างนี้ทำไง ก็แยกสองวงเล็บได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องใช้อะไรใช้อะไร
เออ
ใช้อะไรใช้อะไร
ไม่รู้ว่า
ใช้สูตรใช่ป่ะ
อะไร
x เท่ากับ
มันสวยดี
ลบ b บวกลบ root อะไรเอ่ย
ขวา
b กำลังสอง
เอ๊ะ
ลบ
เอาให้ดีนะสอง
ac
สิบสี่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่นะอ่ะลองแทนสูตรดูมา ลบ b ก็คือ7บวกลบข้างใน root 7 7 49ลบ 4ac 4 4คูณ a คูณ c a คือ1ลบได้88อ่ะ ส่วน2อันนี้ข้างในรูทติดลบน้องเห็นปะ แปลว่ามันมีจำนวนจริง x ที่เป็นอย่างนี้ไหม ไม่มีถูกปะเพราะว่าข้างในรูทติดลบเราไม่มีค่าคือว่าเราไม่นิยามถูกไหม ทีนี้ขอย้อนกลับไปดูข้างบนก่อนว่าเราอาจจะคิดเลขผิดสักที่หนึ่งหรือเปล่า สมการ ไม่น่าผิด ทั้งหมดคือ14นะฮะสมการไม่ผิดละ ด้านกำลัง2 7 7 4 9 7 2 14 x กำลัง2เป็นบวกนี่ก็เป็นบวกน้อยกว่า5นะฮะ ก็มาเป็น 2x แล้วก็เป็นลบ14แล้วก็บวก49ไม่ผิดนะถูกหมดเลย แปลว่าไม่มี x ที่เป็นจำนวนจริงครับ ข้อนี้จึงต้องตอบว่าไม่มีคำตอบครับ x นั้นครับ หรือก็คือ ไม่มีคำตอบอะไรนะครับ โอเคไหม ได้ไหม โจทย์ไม่ค่อยดีนะทำไมทำโจทย์ให้ไม่มีคำตอบวะ ข้ออะไรไม่รู้ ขอพี่ดูโจทย์หน่อย เป็นโจทย์ข้อไอ้นี่ด้วย โอเคอาจจะจดหรือจะอะไรไหมตรงนี้ โอเค โจทย์อย่างนี้เคยทำไหมที่ผ่านมา
เออ เพราะว่า มันแบบจะเป็นเลขอยู่
ยังเป็นเลขใช่ป่ะยังไม่ได้เป็นโจทย์แบบที่ให้แปลความใช่ไหม แต่ตอนสมัยที่เราเรียนสมการเราก็เคยทำอย่างนี้บ้างแล้วถูกป่ะ โอเค มันเหมือนกันแหละมันไม่ต่างหรอกอะสมการกับสมการอ่ะมันคือเรื่องเดียวกัน เพียงแต่ว่าเปลี่ยนแค่เครื่องหมายแล้วมีเงื่อนไขเดียวคือเอาเลขลบไปคูณสองข้างเมื่อไหร่เครื่องหมายเปลี่ยนเท่านั้นเอง นะฮะ